ใส่เกลือแหมหมอเลยเด้นี่
จังนั้นมันก็มีน้ำก็ดี
เห็นแล้วเฮ็ดอันนี้มันมีน้ำอยู่แล้วเนาะ
น้ำออก
อืม เดี๋ยวจะซิมผักก่อนเนาะ ซิมผักและซิมเห็ดแด้ เอาครบทุกชนิดเลย <laughs> เอาครบทุกชนิด ทุกคน วันนี้วันนี้กินน้ำผักทั้งเห็ดอันนี้เลย คำใหญ่ๆเลยแหละ ซิมนำกันเด้อทุกคน สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องโมดสุภูสุคนเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกันตอนแลงๆแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงกว่าๆแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็สิมาคั่วกินเนาะพี่น้อง มา นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่อันอีพ่อกับอีแม่ไปเบิ่งงัวแล้วก็เอามาเนาะตอนเช้าเนาะอันนี้ อันนี้เขาก็จะเอิ้นว่าเห็ดทนุนเนาะทุกคนเนาะนี่มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ มันจะเป็นสีคำๆดำๆได้หน่อยนึง เห็ดทนุนเห็ดจะนี่นี่ไหมมีมีซ่องแบบเนาะ
อืมอย่างหนึ่งเนี่ยมันอย่างอันจะ
บางๆเนาะ
บางจะ
แม่นแล้ว
อันนี้มันจะแข็งอะ
มีซ่องชนิดสามชนิด อันนี้ก็จะเป็น เขาเอิ้นว่าเห็ดจั่งเห็ดมันเนาะเออเห็ดมันเนาะทุกคน
เฮ็ด เฮ็ดมันอืมเฮ็ดมัน
บ่ได้แม่นของเฮาเนาะมันของมัน <laughs> และอันนี้ก็เป็นเห็ดอันน่ะ เห็ดหนองคายเห็ดหนองคาย <laughs> เห็ดหนองคายนะทุกคนเนาะ
แม่นเฮ็ดหนองคาย
ไปอยู่เดี๋ยวเราสิไป ล้างอยู่พูนเนาะพี่น้องไป ไปทำความสะอาดก่อนเนาะ เราสิไปล้างอยู่อ่าหน้าหน้าสโมสรบ้านเฮาเนาะ ตำหุ่งเฮ็ด ป๋าทุกคนกว่าเฮาสิได้ล้างเนาะ ถาน้ำบักโดนๆนี่มันออกแค่จิ้วจิ้วเท่านี้เนาะ หน่อยเดียวเนาะ อันที่จริงแล้วอันนี้เราก็ได้ อ่าได้ใส่ได้นั่นละเอียดละอองดีแล้วเนาะแต่ว่า เราก็สิมาล้างแบบ ล้างซ้ำอีกเทื่อนึงหั่นแหละตะกี้ก็ล้างหน่อยนึงแล้ว แล้ววันนี้ เนาะวันนี้สิออกก็ออกบ่ออกก็ย้ายเนาะเร็วแล้วเนาะสิไปป้าแล้ว ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ ค่อนข้างแรงแล้วเนาะเปล่าไปครัวเปล่าแล้วเนาะเดี๋ยวอีพอไปเบิ่งงัวมาสิอยากกินเขาเนาะไป ตอนตอนตอนมาทำอีทแองเดียวเดี๋ยวนี้มามีช่องแองนะตะกี้เอาสอน <laughs> สอนจะนี่ เอาไม่ปลูกจะยำได้ไหม แม่ปลูก
แม่ปลูกมันกก
กกมะขามนะทุกคนเนาะแม่นบ่แม่เบิ่งเด้อ
ใหม่มะขามน่ะ มะขาม
กกมะขาม
มันมียาลาย
คือบ่เอาอันกกมะม่วงมาปลูก
ปลูกก็บ่ได้ปลูกเนี่ย
กกมะม่วงปลูกเอาดีเนาะ
มานาก่อนมานาไปเอามาปลูก
ทุกคนเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆเนาะอันนั้นอันนั้นก็จะเป็นเส้นทางไปทางกลางบ้านไงเนาะ ตอนนี้นี่แบบ ฝนตกหลายนี่มันก็จะมีแต่สีเขียวได้จักน้อยเนาะ เห็นบ่ทุกคน เห็นดีอยู่บ่ ก็จะเป็นเพื่อนอยู่ไกลๆอันกันเจนี่ก็จะเป็นพี่น้องกันเบิดเนาะอันนี้หลังนี้ก็เป็นเพื่อนเอื้อยอีแม่คือกันเนาะแล้วก็หลังต่อไปก็แม่น หลังต่อไปก็แม่นลูกแม่หลานแม่นลิ้นกันไปพี่น้องกันเบิดบ้านเนาะ <laughs> มามา หน้าหน้าเฮือนเฮานี่ปลูกกกไม้หลายเป็นพิเศษเนาะ
เนอะ
นี่ต้นไม้ก็จะเป็น กกหมากตะกบเนาะ
แม่นก็มันตะกบ
เดี๋ยวเราสิไปเกี่ยมเอาเครื่องเอาของมาครัวกินที่ทางนอกเนาะพี่น้องเอาครัวอยู่ในนี่มันก็มืดคือว่าหั่นแหละเนาะ ไปเกี่ยมเครื่องก่อน ระหว่างที่เรา ครัวกินยังไม่ทันแล้วอีพอก็มาแล้วเนาะทุกคน <laughs> ต้องใส่หาตรงเปล่าเลยเนาะเดี๋ยว เอาอีพอช่างมา มักแตง ว้าวทุกคนไปเบิ่งหมักแตงที่พอ แตงไร แตงอะไร เอาไป เอาเส้นนมนมมานะ
มักแตงหลายมีนี่
นี่เลยทุกคนอันนี้อันนี้อันนี้ค่ะเอิญมาหมักแตงใช่ไหม
แตงหลายมี
หมักแตงไรมี
มัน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 ดำนิดนึงเด้อ
ไรเซอร์ <laughs> ไรเซอร์
หลายมีเอ้ามัน
อันนี้มันนี่พอเอามาเต็งอะไร เอานำพี่น้องเราเถิงติ
เออ
ไม่นะ
ได้สองหน่วย
เจ้าพัน
สิบพันกีบ สามหน่วย
หมดหมดนี่สิพัน ก็พอได้อยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> อันนี้อันนี้อีพอมากับกับเจียวกินนะ
กับเจียวแซ่บ
แซ่บนะ แซ่บนะ
แซ่บแซ่บ ลำลำ
<laughs> จังมือแล้วเสียขึ้นนี่
<laughs>
<laughs> จังมือแล้วทุกคน <laughs> สามมือแล้วเนาะสามคิว
สบายสบาย
อีอีพอคนนักลงไปปลาเนาะ
สบาย สบายสบายสบาย
มันบางมันบางมันเย็น
เอาอันนี้จะได้เอาไหม เดี๋ยวปะไว้นี้ก่อนเนาะ ปะไว้นี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการ ลืมจากการตำอันนี้ก็เนาะค่ะสิตำ เครื่องประกอบของเราก็จะมีอันนี้หมูผักเทียมเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักพริกเนาะ อันนี้จะเป็นหัวผักเทียมหน่อยๆอันนี้มันจะหอมหน่อยเนาะหอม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 กว่าอันนี้เนาะ
อืม อืม
นี่แล้วก็มีพริกเกลือเป็นโน่ซ้ำนี่เนาะ เลยใส่ลงไปเลย ตัดตำเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแป้งโน่ อันนี้ก็จะเป็นเกลือ อู้ไก่บักอะไรทุกคน ตำเลยเนาะ มันนี่นี่เฮาจิเอ็ดจักเมนูไหม เมนูเดียวนี่กะ
เมนูเดียวแล้วก็คำเลยเนาะ
กับอันข้าวกินที่เสาเนาะ
อืม
ยังมี ยังมีเนาะ <laughs> ยังมีเนาะกับอันซีนตะกี้ พอดีป่ะ ควายเขาเจ้าหันตายเนาะ มันมันมันฮอดแบบแบบแม่
แม่น แม่แม่มันบ่เอานมมือกินแม่มันมีปะ
แม่นแม่นแล้ว ควายเกิดไหมเนาะ
แล้วก็ลูกมันหอดนมเนาะ
ก็เขาเจ้าหาไปบานซุยแล้วเขาเจ้าก็แบ่ให้เนาะ
ลูกมันหอดนมแล้วก็ตาย
แม่นแล้ว แหลกแล้วทุกคนนี่ก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขาก็สิทำการขังหม้อก่อนเนาะ ขังหม้อก่อน โอ้ทุกคน ลืมลืมจองเดี๋ยวไปเอาจองก่อน นี่มาเพียเบิ้งมาหมอทุกคน นี่ก็จะเป็นน้ำมันหยดสุดท้ายแล้วเนาะ อ่าผ่านขนาด น้ำตาออกเลย <laughs> ไปนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเขาก็สิคั่วอันนี้มันหอมๆก่อนเนาะแล้วก็จึงสิเอาเห็ดหั่นลงเนาะ ไปได้แล้วเนาะ ไก่ก็ไล่ เชื่อ เชื่อ ดูมันจ้ะ มันจ้ะแล้วมันก็เอาใจจ้ะ เออ
มันกระดอม
มาก็รับด้วยมา
มันกระดอมก็เสียบอยู่มันกระดอมก็ มันแตงจริงช่องน้อย
นุ่มๆเลยจะดันไม่ใช่นุ่มอ่ะ
อืมแตงจริงช่องน้อยนี่มัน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 แตงหลายมีนะ
ยังไงนี่เลยเจอ
อืมไอ้ลูกอีกินพากินไหม
หากินละ
นี่นี่
โอ้มีท่านเด้อ
ขาโหมีดมีดยันไปผ้าไป มึงไปผ้าไปเอายกยกไปใช้รถไหม
หาเอาหรอ หาเอาไหม
ยกไปใช้รถแล้วกับผ้า
เออเดี๋ยวไปเอาอันผักกูดก่อน
เอาแต่ใดกับผ้าเอา โหมีดก็ยัน
ไฟแห้งแท้ <laughs> นี่เขาสิเอา ผักนี่อันผสมกันนะทุกคน แกมมาไป
บ่ไม่ปลาเพิ่นหาฟืน
เฮ้ยปลาขึ้นมา
อืม
แต่แล้วมาเลยโง่
หาฟืนไป
โง่แล้วก็หาขึ้นมา
คือ ไปซุ่มไฟตุ่มหมอหมู
บอลมา
ตุ่มบอนหมู ปลาแทมก็ว่า
ไหลนี่เลยเนาะ
เออก็ว่าไปสุกไงขันสุกไหนอะ
ลูกไป
เอาแทมด้วยลุงก่อน
ไปกับเขาปะ
ปลาแทมแม่ไปกับเขาก็
แม่พวกนี้ นี่เลยทุกคน ตะกี้นี่ ไฟแห้งๆเลยแหละทั้งปากทั้งลมนำ <laughs> ไอ้ปากเขาเจ้าอยู่ ไฟเกลือแหมหมอเลยเด้นี่
จังนั้นมันก็มีน้ำก็ดี
เห็นแล้วเฮ็ดอันนี้มันมีน้ำอยู่แล้วเนาะ
น้ำออก แม่นน่ะ
ตอนทำอิฐนี่คิดว่า อัน อีพ่อกับแม่มาตอนทำอิฐเนาะพิมพ์คิดว่าแม่นเฮ็ดคนว่าซั่นเอาไปเอามาบ่แม่นเนาะแม่นเฮ็ดอันเฮ็ดหนองคายเนาะ <laughs> เดินดูจึงได้กินเทื่อนึงเนาะ ฝนตกยามใดก็ถึงสิได้กินเนาะฟ้าแดดนี่ก็บ่ได้กินมันบ่ออกเนาะมันเพราะว่ามันออกค้อนเนาะแม่เนาะ
แม่นออกค้อนน่ะ
เฮาคูใส่ ผักกูดนะทุกคน มักมักจะนี่เนาะแม่เนาะลำเนาะ
อืม
เอาคูผสมกันตัวนี้นะ แซ่บทุกคน มื้อนี้ก็ กลางวันนี่ฟ้าแดดแดดนะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ทางอื่นแดดคือทางบ้านเฮาบ่เนาะแดดแท้แดดว่าแล้วก็กลางคืนนี่มักจะตกแล้วก็ ตกก็ตกแห้งๆเลยแหละ บัดแดดก็แดดร้อนร้อนแท้ๆว่า มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปทางใดเนาะ อยู่เรือนต้มบอนหมูแล้วก็ นั่งพักลิ้น เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเนาะว่าขาดอีหยัง อืม จางเกลือ <laughs> จางเกลือหน่อยนึง อ้าวลืมเอาอัน อันขีบหูหมอนำมาเนาะ
ก็บ่เอาแล้ว พักสิป่วยแต่เนี่ย
ได้ แม่เบิ่งบ่หนึ่งนะ
อืมอืม
เบิ่งหานะ
ซ้ำบ่ปรากฏแม่บ่เปื่อยแต่ที่
น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาไฟออกก่อนเนาะ สุกแล้ว เนาะได้แล้วเนาะ
อืม ได้ก็ปก ปลดออก
<laughs> ควันอีกแล้ว อ้าว <laughs> บูหลวงบูทางเลยเด้ มาทุกคน มาพี่ ครัวกินก็สิแล้ว เมนูหนึงนี่ป้าเจ้า อันนี้ อันนี้ก็สบายไปอย่างหนึ่งเนาะแม่เนาะ
อืม
อันนี้มันผลิตจาก
ก็สบายแล้ววะ
พลอยมักโบแม่นบ่มักโบที่เรากินหั่นน่ะ
อืมใหญ่ใหญ่บางบุ
เนาะ
อืม
นี่เลยสบาย
เอาก็พาแล้วก็เอาเสือกใส่
แม่นแล้ว
เอาขีบผู้หมอ
เดี๋ยวเรามาซิมอีกรอบอีกรอบซองเนาะ ครัวกินนี่มักจะซิม <laughs> ต้องซ้ำเทื่อหมดแล้ว <laughs> ซิมเพื่อความแน่ใจนะว่ามันพอแท้แล้วบ่เนาะเวลาเรากินมาจะได้บ่ได้อัน ลุกไปลุกมาได้ไหมเนาะ
อืม
บ่ได้แม่นมืออาชีพบ่ได้แม่นเซฟปานนั้นที่จะใส่แล้วก็มันเออตรงหมดเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
<laughs> อืม เดี๋ยวจะซิมผักก่อนเนาะ ซิมผักแล้วซิมเห็ดแล้ว เอาครบทุกชนิดเลย <laughs> เอาครบทุกชนิด ทุกคน วันนี้วันนี้กินน้ำผักทั้งเห็ดอะไรนี่เลย คำใหญ่ๆเลยแหละ ซิมนำกันเด้อทุกคน <laughs> ว่าไปอ่านละ
มันก็ค่าเข้ากัน
อืมแซ่บ อืม มาหน่อย
ทั้งสามตัวน่ะ
มาแล้วจะดื้อขนาด ตัวนี้ตัวนี้เนาะ ไปหน้า ไปหน้านำไอ้ไม้แล้วก็ได้เกิดอุบัติเหตุเนาะเนื่องจากว่า ไอ้ไม้หันเฮ็ดเวียกแล้วก็ไปอยู่มอมอแล้วแล้วก็ไปตัดถึกนี่ป้าโยางยางก็เจ็บขาจังนั้นอยู่เลย ไปเตือนสุด ไปทุกคน ตอนนี้เราก็สิ อ่าเอาไปเฮือนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราก็สิไป อ่าอาบน้ำอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ เขากินน้ำด้วยนะแม่เนาะ
แม่นแป้งแล้วนะ
กะสำหรับคลิปนี้กะสิมีแต่ซ้ำนี้นะทุกคนเนาะจะได้ก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมสร้างคลิปในครั้งต่อๆไปเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีบ๊ายบาย